นะคะ รอบเดียวเลยค่ะรอบเดียวเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ อยุธยา ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอยุธยาคุณสมทรงพันเจริญวรกุลท่านผู้การนะคะตำรวจภูธรจังหวัดอยุธยา นะคะท่านผู้กำกับ อำเภอเมืองท่านนายตำรวจทุกท่านนะคะที่มาอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกๆท่านนะคะที่มาในเวทีผ่าความจริงในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ เสื้อแดงเปลี่ยนใจนะคะแล้วก็ผู้สมัครสส ของพรรคประชาธิปัตย์จังหวัด พระนครศรีอยุธยาทุกๆท่านนะคะและทุกท่านที่อยู่ณที่นี้นะคะพร้อมทั้งแม่ยกอาหารนะคะที่มามอบให้กับพี่น้องที่มาร่วมเวทีผ่าความจริงในวันนี้นะคะ
พี่น้องที่เคารพครับ เวทีอยุธยา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้นี่อบอุ่นมากเป็นพิเศษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ความจริงสนามนี้จุประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ แต่ว่าตอนแน่นนี่เรากินไปครึ่งสนาม นี่ขนาดมึงกักจะครึ่งหนึ่งแล้วนะ นี่ถ้าไม่กักวันนี้ที่ไม่พอพี่น้อง
อุ้ยโทษ หนูโทษที
แต่ว่า สาเหตุที่มีการกักกันเนี่ย
พอดีไม่เห็น
วันนี้คือสิ่งที่ผมจะมาพูดครับ ความจริงทุกครั้งที่ผมพูด จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายกระบวนการทักษิณ ที่บิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ที่เวทีจังหวัดสุโขทัย ผมเป็นคนแฉขบวนการเหนือเมฆใช่ไหมครับพี่น้อง แต่วันนี้ที่
ฮัลโหล
คิดว่าขบวนการเหนือเมฆเล่นซะแล้ว แต่วันนี้ที่อยุธยา ผมจะบอกว่าเกิดขบวนการเหนือเมฆสองครับพี่น้อง วันนี้จึงจำเป็นต้องบอกพี่น้องอยุธยา และพี่น้องซึ่งติดตามทั้งบลูสกายทีนิว นิวส์วิชั่น และที่ติดตามทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ว่าเวทีผ่าความจริง กำลังสั่นสะเทือนคนเมืองไกลเป็นอย่างยิ่ง เพราะความจริงที่เราพูดมาทุกเวทีมันแสลงใจมันยอกใจเหลือเกิน แล้วผมรับรองครับ ว่าทุกครั้งที่ถ่ายทอดเวทีผ่าความจริงเนี่ย คนดูจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไอ้คนเมืองไกลไร้บ้านคนนั้นมันดูแน่นอนพี่น้องครับ ผมจะทวนให้กับพี่น้องฟัง เราจัดเวทีมาแล้วเวทีนี้เวทีที่สี่สิบสอง ในสี่สิบสองเวทีนั้น มีข้อสังเกตว่า ในช่วงเวลาที่เราจัดตั้งแต่เวทีที่หนึ่งถึงเวทีที่เก้า ไม่เคยมีใครไปขัดไปขวางไปป่วนเวทีเลย พี่น้องที่มาฟังมากขึ้นมากขึ้น เวทีแรกที่ขบวนการเสื้อแดงสาวกทักษิณ ที่ไม่ใช่แดงกลับใจหรือแดงตาสว่างเพราะวันนี้ที่นั่งและดูหน้าจอที่เป็นคนเสื้อแดงคือแดงกลับใจและตาสว่างพี่น้องครับ แต่ขบวนการแดงที่ยังถูกแกนนำชักจูง มีแกนนำที่ได้รับประโยชน์จากคนเมืองไกล พยายามจะทำว่า เวทีผ่าความจริงนี้ไม่มีอะไร เวทีแรกที่เขาเริ่มโจมตีเราคือเวทีที่สิบจังหวัดมีนบุรีที่จังหวัดกรุงเทพที่เขตมีนบุรี ถ้าพี่น้องจำได้ครับหลังจากเวทีลานคนเมืองที่กรุงเทพครั้งแรกซึ่งเป็นเวทีประมาณเวทีที่เจ็ด สิ่งที่เราพูดความจริงได้รับการถ่ายทอดคนทั่วทั้งประเทศเห็น ว่าที่ระบอบทักษิณพูดมาตลอด ว่ามาเรียกร้องเป็นเรื่องประชาธิปไตยแต่ความจริงแฝงด้วยคนชุดดำในปีห้าสามและปีห้าสอง เราได้เปิดเผยความจริง ว่าระบอบทักษิณพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าช่วยคนจนแท้ที่จริงแล้วหากินกับคนจนต่างหาก และวันนี้ที่จะพูดต่อจากเรื่องขบวนการเหนือเมฆพี่น้องอยุธยาฟังไหมครับโดยเฉพาะคนที่เขาไม่ช่วยเรื่องน้ำท่วม ผมจะบอกว่ามันหลอกคนจนครับพี่น้อง เวทีที่สิบที่มีนบุรีเขาบอกว่าเวทีผ่าความจริงเนี่ยไม่มีอะไร หลังจากจัดที่มีนบุรีเสร็จเสื้อแดงจะจัดแล้วเอาไว้เวทีใหญ่กว่าเวทีผ่าความจริง เราจัดที่มีนบุรีวันนั้นคนแน่นมากพี่น้องครับ หลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่ไปมีนบุรีใช่ไหมพี่น้องครับ ปรากฏรุ่งขึ้นเสื้อแดงขนไปเลย นำโดยไอ้เต้น กะว่าจะถล่มเวทีผ่าความจริง คนก็ขนกันใหญ่มาจากทุกที่หลอมๆแหลมๆสุดท้ายเจอของจริงครับฝนผ่ากลางเวทีเลยพี่น้อง หลังจากนั้นเขาประกาศว่าเราจัดเวทีที่ไหนเขาจะจัดตามหลัง ไอเราก็ตื่นเต้นคิดว่ามันจะเอาจริงที่ไหนได้จัดได้สองเวทีมันเลิกแล้วพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นใช้วิธีการไปป่วนแทน รายชื่อในมือผมเนี่ยสี่สิบสองเวทีที่เราจัดมีเสื้อแดงไปป่วนทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเวทีพี่น้องครับ ตั้งแต่เวทีจังหวัดชลบุรี เวทีที่ดินแดงกรุงเทพ เวทีดินแดงนี่เปลี่ยนเสื้อมาก่อนนะ ใส่เสื้อสีแปลกๆมายืนข้างหน้าพอท่านอภิสิทธิ์ผ่านมาถอดเสื้อแล้วชูป้าย นอกจากเวทีดินแดงที่หนักที่สุดคือเวทีจันทบุรี ถ้าพี่น้องจำได้เวทีจันทร์นี่เป็นเวทีใหญ่มาก อยู่ในที่ที่มีหลังคาเรียบร้อย พามาประมาณกำแพงนั้นแล้วตั้งเครื่องเสียงชนกับเรา จนคนที่นั่งฟังทนไม่ได้แล้วท่านชวนเป็นคนเดินก็ไปห้ามบอกกลับมาฟังพวกเราเถอะเพราะถ้าฟังตรงโน้นไม่จริงแต่ฟังเวทีผ่าความจริงต้องฟังเวทีนี้ครับ หลังจากเวทีเมืองจันทร์ไปเจอที่อุทัยธานีแล้วผมประกาศว่าเวทีอุทัยถ้าแน่จริงอย่าส่งชาวบ้านมาแกนนำมึงมาเองเลย สุดท้ายเรียบร้อยหางจุกตูดแกนนำนอนห้องแอร์มันไม่มา เวทีอุทัยส่งชาวบ้านมาพอชาวบ้านเราไปคุยเขายอมเชื่อฟังเขากลับครับพี่น้อง หลังจากเวทีอุทัยเราเจออีกหลายที่พี่น้องครับอุบลราชธานีสมุทรสงครามของลังสีมาเนี่ย กิตติศัพท์เจ๊ก็ใช่ธรรมดา ไอ้แดงแถวนั้นนายสั่งมาจะมาก็กล้ากล้ากลัวกลัว สุดท้ายมาตอนบ่ายสามครึ่ง ขับรถผ่านมาทางหน้าเวทีเจอพวกเราที่ไปก่อนเวลาตั้งเครื่องเสียงโหนิดเดียวหายหมด หลังจากนั้นเจออีกหลายที่ลพบุรีราชบุรีที่สวนลุมนี่เขาจัดกันอยู่ที่พระรูปรอหกเราจัดกันอยู่ในเวทีสวนลุมบุรีรัมย์ที่นั่นน่ะไม่กล้าเจอเพชรบูรณ์มานนทบุรีปทุมที่โคราช มากันเล็กน้อยกาฬสินธุ์ที่ปราจีนครูเล็กก็เจอแต่มีปรากฏการณ์แปลกพี่น้องครับ หลังจากที่แต่ละเวทีพี่น้องเสื้อแดงมาจำที่โคราชได้ไหมครับ โคราชนั่งพูดอย่างนี้แล้วมีอยู่คนหนึ่งกล้าหาญมากนั่งกลางวงเลย พอท่านอภิสิทธิ์ลุกขึ้นพูดยกขึ้นชูป้าย ดีนะครับ ไม่เจอร้อยบาทาก็ไปไม่งั้นเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ คนก็ช่วยกันกันออกไปแล้วผมขึ้นเวทีผมบอกว่าผมรู้จักชื่อพี่มีคนบอกมีเบอร์ทะเบียนรถมีบ้านเลขที่แต่ผมไม่ประกาศ เพราะผมบอกว่าผมให้อภัยพี่พี่เป็นชาวบ้านแต่คนที่ไม่ให้ผมไม่ให้อภัยคือคนใจดำที่สั่งพี่มา ตั้งแต่วันนั้นพี่น้องครับ ปฏิกิริยาเสื้อแดงหลายที่เปลี่ยนไปนะครับ ผมเชื่อว่าเขาดูเวทีผ่าความจริงแล้วเริ่มเห็นว่าข้อเท็จจริงที่เขาถูกใส่ข้อมูลข้างเดียวมาเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก ความจริงคือเวทีนี้มันชัดที่ขอนแก่นครับ ขอนแก่นพี่น้องครับเราจัดกันในมหาลัยขอนแก่น มีข่าวว่าเสื้อแดงมากันหลายร้อยนำโดยขวัญชัยไพรพนา ถ่ายร่งถ่ายรูปกันเสร็จผมเพิ่งรู้จากคนเสื้อแดงด้วยกันที่ขอนแก่นบอกว่าที่มาไม่ใช่ขวัญชัยไอ้ขวัญชัยมาสร้างภาพพี่น้อง เสื้อแดงขอนแก่นบอกไม่เห็นด้วยกับที่มาขัดขวางแต่ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่สุดที่ขอนแก่นคือเมื่อเขากลับไปตอนประมาณหกโมงกว่า มีคนเสื้อแดงประมาณสามสิบคนถอดเสื้อแดงมานั่งฟังอภิสิทธิ์พูดพี่น้องครับ ผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่าความจริงไม่มีวันตายสัจจังเวอมตาวาจา ความจริงจะทำให้คนเสื้อแดงเหล่านั้นตาสว่างและกลับมาอยู่ในฟากฝั่งของความจริง หลังจากเวทีขอนแก่นเวทีอยุธยา ผมจะเล่าให้กับพี่น้องฟังว่าเวทีอยุธยาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราต้องย้ายมาจัดที่นี่ มีปรากฏการณ์น่าสนใจอยู่สองเรื่องพี่น้องครับ เรื่องที่หนึ่ง ขบวนการเหนือเมฆ พยายามจะสกัดกั้นเวทีผ่าความจริงวันนี้ไม่ใช่เรื่องของคนเสื้อแดงบางส่วนเท่านั้นแต่มีข้าราชการระดับสูงและผมเชื่อว่ามีนักการเมืองปนอยู่ด้วยพี่น้องครับ ที่ผมกำลังจะบอกคือคนเหล่านั้น ไม่มีจิตใจเป็นประชาธิปไตย ถ้ามีจิตใจเป็นประชาธิปไตยคุณจะกลัวอะไรกับความจริง ถ้าคุณไม่ชั่ว ถ้าคุณไม่เท็จ แล้วคุณจะกลัวอะไร เราตกลงจัดเวทีผ่าความจริงที่อยุธยา แกนนำที่จัด คืออดีตผู้สมัครเราคุณสมบัติทัพประยูร และมีพี่ซึ่งช่วยเข้มแข็งมากพี่กัลยาณี แกนนำที่ประกาศว่าเป็นแดงกลับใจขอเรียกว่าแดงตาสว่างก็แล้วกัน มีอีกหลายคนครับที่จัด เราเดินเรื่องทุกอย่างถูกต้องหมดตามระเบียบ มีการทำหนังสือ โดยคุณสมบัติทัพประยูร ไปถึง ผู้ที่รับผิดชอบพื้นที่คือศาลากลางหลังเก่า ศาลากลางหลังเก่าอยู่ในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์ครับ คนซึ่งรับผิดชอบ มีชื่อว่านายชัยนันท์บุษยัตผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ผมอยากเชิญชวนพี่น้องปรบมือให้คนนี้เพราะเขาอนุญาตครับ หนังสือยื่นถึงผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์วันที่หกมีนา ผู้อำนวยการอุทยานบอกว่าเขาไม่ได้อนุมัติเพราะคุณเป็นประชาธิปัตย์หรือเป็นเวทีผ่าความจริงแต่ใครขอถูกต้องเขาให้หมดนี่คือคาดการณ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ หลังจากอนุญาตเสร็จพวกเราก็เตรียมการ ขึ้นป้งขึ้นป้ายขึ้นรถแห่กันเรียบร้อยเป็นที่อึกกระทึกครึกโครม คนก็ตั้งท่าว่าจะมากันเยอะ ไอ้ฟังสกัดก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ บังเอิญมันเพิ่งจะหยกหยกผ่านวันที่สี่มีนา เลือกผู้ว่าเอาคนดีกลับมาเอาเสาไฟฟ้าลงดิน นายใหญ่ก็สกายเข้ามาบรรดาพลพรรคลูกกระจอกก็นั่งฟังนายใหญ่สกายกัน เรียกได้ว่าน้ำลายไหล นายใหญ่อึดอัดบอกไม่ตอบโต้มีเวทีนั้นเวทีนี้ปล่อยพรรคประชาธิปัตย์พูดแต่สิ่งที่นายใหญ่ไม่พูดคือทำไมมันพูดความจริงแล้วมึงไม่ไปแก้ล่ะ ก็เลยมีคนวิเคราะห์ว่าผลจากสกายเนี่ยก็ทำให้ลูกกระจอกบรรดาสมุนบริวารอยู่กันไม่ได้ ว่าแล้วพี่น้องครับ วันที่หกมีนาอนุญาตเรียบร้อย วันที่สิบสามมีนาคม มีคนทำจดหมายไปคัดค้าน กับผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์ลงชื่อไว้ว่านพวรรณแสงจันไทย ไอ้นี่เป็นดีเจ ได้ข่าวว่าชื่อเล่นขนมปัง ในจดหมายอ้างว่า เนื่องด้วยตัวเขาและคณะพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาที่รักประชาธิปไตยกูขอถามหน่อยใครวะ ขอคัดค้านการอนุญาตให้ใช้สถานที่บริเวณศาลากลางหลังเก่าในการขับเคลื่อนหรือปราศัยทางการเมืองของพรรคการเมือง โดยเฉพาะเวทีจะจัดรายการผ่าความจริงซึ่งพวกเราพวกเราคือพวกเขาเนี่ยเห็นว่าไม่เหมาะสมเนื่องด้วยสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ศรัทธาของชาวอยุธยาจึงไม่เหมาะที่จะชุมนุมทางการเมือง พอยื่นหนังสือนี้ไปเสร็จพี่น้องครับ ไอ้ฝ่ายสมบัติทัพประยูรกับพวกเรารู้ข่าวก็รีบตีรถกลับจากกรุงเทพไปชี้แจงผู้อำนวยการอุทยานว่าที่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเหมาะจะพูดความจริง ผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์บอกว่าเขาอนุญาตไปแล้ว ถือว่าถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง หลังจากนั้นขบวนการเหนือเมฆเริ่มเลยครับ ข้าราชการระดับสูงจัดประชุมเลย ขอไม่ออกชื่อแต่ออกตำแหน่งว่ารองผู้ว่าก็แล้วกัน
ทางวิชาการและความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ
นี่มันเสื้อแดงมันใหญ่ขนาดเขียนจดหมายฉบับเดียวรองผู้ว่ามึงเรียกประชุมเลยเหรอ
ถึงยี่สิบหกมีนาคมนี้
ก็เรียกพวกเราไปไอ้ฝ่ายที่จัดเราไปก็ยืนยันบอกว่าเราทำถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ที่น่าสนใจพี่น้องครับ ในจดหมาย ที่ดีเจคนนี้ส่งไปถึงผู้อำนวยการเนี่ย ได้พูดไว้ด้วยนะครับ บอกว่าไม่เหมาะ ที่จะชุมนุมการเมืองที่ศาลากลางหลังเก่าให้ใช้ที่สนามกีฬากลางเพื่อให้เท่าเทียมกัน เขียนไว้ว่าพวกเราจึงขอเสนอแนะ ให้ใช้สนามกีฬาเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้เข้าร่วมชุมนุม ไอ้นี่มันขู่นี่หว่า
ของเด็กหญิงสตรี นับเป็นพระราชกรณียกิจ
แต่ที่น่าประหลาดก็คือฝ่ายระดับสูงในจังหวัดเอากับเขาด้วย จัดประชุมเสร็จก็พยายามจะบอกพวกเราว่าเฮ้ยย้ายเถอะเพื่อความปลอดภัย ฝ่ายเราชี้แจงบอกไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วทำถูกต้อง แล้วที่สนามศาลากลางหลังเก่านี่อย่าว่าแต่ปราศัยการเมืองเลยคอนเสิร์ตยังเคยจัดมาแล้วเลย ทำไมเรื่องส่งเสริมประชาธิปไตยคุณจัดไม่ได้ ไม่จบครับพี่น้อง วันที่สิบสี่คราวนี้ทราบว่ามีการออกโรงจากระดับสูงในจังหวัด โทรศัพท์ไปถึงกระทรวงที่ดูแลส่วนอุทยานเนี่ย แล้วมีระดับสูงในกระทรวงโทรไปถึงตัวผอ.บอกว่าให้ดำเนินการ มีการซักถามกันซึ่งผมให้ สิทธิ์กับคนถูกกล่าวหาว่าถ้าไม่จริงคุณออกมาชี้แจง เพราะคุณให้เหตุผลว่าย้ายเถอะ เขาถูกเสื้อแดงกดดัน นี่เลยครับเหตุผล
และมังคลาธิราชพร้อมด้วยภรรยา
สุดท้ายผู้อำนวยการนี่เขาก็ตอบว่าเขาอนุญาตไปแล้วเขาทำหนังสือถอนการอนุญาตไม่ได้ แต่มีการคุยกับพวกเราว่าให้เห็นกับตัวของคนอนุญาต พรรคพวกเราก็คุยกันบอกว่าลำพังถ้าเป็นระดับสูงที่มากดดันซึ่งเชื่อว่ามีฝ่ายการเมืองอยู่เบื้องหลังด้วยเนี่ย เราสู้แน่ แต่เห็นกับคนทำงานตรงทำงานจริงจะถูกกดดัน เราจะแสดงสปิริตยอมย้ายให้กับคนดีคนนั้นพี่น้องครับ
สื่อก็ประชาชนทุกหมู่ ได้น้อมนำไป
เพราะฉะนั้นที่ย้ายนี่
ปฏิบัติเพื่อเกิดประโยชน์แก่
โกติปทุมมึงไม่ต้องประกาศชัยชนะ เขาย้ายเพราะเห็นกับคนดี
ความคิด
แล้วย้ายมานี้พี่น้องเห็นไหมครับ หลังจากย้ายเสร็จแล้วมันก็ไม่เลิก ตีปทุม ออกวิทยุที่จังหวัดปทุมระดมคนมาป่วนเวทีผ่าความจริงที่นี่ สุดท้ายระดมได้รถสามสิบคันคนหกจิบ
สุดท้ายพระราชสำนักคือการอริยศรีวิสุทธิกรสถาน
แล้วตีปทุมสังเกตไหมครับวันนี้ไม่กล้าเข้ามา เหตุที่ไม่กล้าเข้าไม่มีอะไรหรอกครับ คนเคยโดนงูกัดเนี่ยจะกลัวกระทั่งเชือกเปียกน้ำเพราะไอ้ตีปทุมจะไปล้มเวทีรังสิตโดนตำรวจจับขังพี่น้อง
ถูกกำลังกำลังถึงนะคะถูกกำลังถูกพัฒนานี้ค่ะที่สำคัญประสานสวัสดีค่ะ
สุดท้ายพวกเราตื่นตัวกันทั้งจังหวัดอยุธยา อีกฝ่ายหนึ่งก็สร้างอานุภาพไปติดธงดงธงแดงเต็มเมืองไปหมด แต่ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างที่ท่านหัวหน้าอภิสิทธิ์พูดครับ ผมรู้ข่าวมาว่า ตีปทุมอยากบุกเต็มแก่ซึ่งกูก็รอต้อนรับมึงอยู่แล้ว อย่าคิดว่าคนดีขี้ขลาดจำไว้ อย่าคิดว่าคนดีขี้ขลาด แต่ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือตีไปชวนแดงอยุธยา แดงอยุธยาบอกว่าบุกไม่ได้ ขอไปจัดเวทีคู่ขนานที่บึงพระราม แล้วที่บึงพระรามระดมสูงสุดได้สามร้อย ร้องเพลงปราศัยกันไปเลิกแล้วพี่น้อง ตีปทุมหน้าแตกยับยกกองทัพกลับปทุมไปแล้ว ใครก็ได้ช่วยส่งน้ำบัวบกไปให้มันหน่อย ที่ผมบอกว่าปรากฏการณ์น่าสนใจก็คือแดงขอนแก่นถอดเสื้อมานั่งฟัง แดงอยุธยาเปิดโอกาสให้เวทีผ่าความจริง ต่อไปนี้ความจริงจะดึงทุกคนที่เคยถูกทักษิณและพวกหลอกกลับมาเป็นพวกกับพวกเราพี่น้องครับ กลับมา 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 มาร่วมขบวนการประชาชนผ่าความจริง สัปดาห์หน้าที่ชัยนาท ผมจะบอกกับพี่น้องเลยครับ ความจริงมันจะเปิดขึ้นมาเรื่อยๆบนเวทีแห่งนี้ หมอวรงค์พูด สาธิตปิตุเดชะพูดดรไตรรงค์พูดท่านอภิสิทธิ์และพวกเราอีกหลายคนรวมถึงท่านสุเทพที่จะพูดต่อ แต่ที่ผมบอกกับพี่น้องมีอยู่ข้อหนึ่งพี่น้องครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยมาพลังประชาชนมาเป็นเพื่อไทยและแปลงกายเป็นกลุ่มเสื้อแดงนั้น เขาจะบอกว่าเขาช่วยคนจน แต่อย่างน้อยมีหนึ่งกรณีที่ผมเห็นว่าเขาทอดทิ้งคนจนพี่น้องครับ กรณีดังกล่าวคือเงินช่วยเหลือน้ำท่วม ไหนใครอยู่อยุธยาแล้วไม่ได้ตังค์บ้าง ผมจะบอกกับพี่น้องครับ สมัยก่อนน้ำท่วมปุ๊บ เราต้องรอคนไปช่วย เงินชดเชยช่วยเหลือต้องรอไปประเมินกัน บางทีท่วมเสร็จไปแล้วแล้งก็แล้วน้ำก็ไม่มีกินแล้วตังถึงจะมา รัฐบาลที่อนุมัติว่าน้ำท่วมปั๊บให้ทันที ห้าพัน คือรัฐบาลประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ แล้วไม่ใช่คุย คนที่คิดระบบจ่าย ห้าพัน เนี่ยชื่อสาธิตวงศ์หนองเตย เอาซะหน่อยพี่ และผมจะบอกว่ายุคประชาธิปัตย์เราเป็นธรรม คนที่หลายจังหวัดร้องเรียนมา ในอยุธยามีคนไปร้องผม ว่า ห้าพัน นี่เขาประเมินไม่เข้าหลักเกณฑ์ท่านรัฐมนตรีช่วยหน่อยไปร้องกับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ผมได้รับการติดต่อโทรไปกลางรายการคุยกันหลังจากนั้นผมมาอยุธยาจ่ายครบทุกครัวยืนอยู่แล้วตรงนั้นครับพี่น้อง ชัดเจน แต่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่พี่น้องครับ ไม่พูดถึงสาเหตุนะครับ ทำไมจู่ๆอยุธยาถึงอ่วมทั้งเมือง ทั้งทั้งที่มีเกาะมีการระบบระบายน้ำดีหมดเนี่ย ผมตอบได้คำเดียวครับว่ายิ่งลักษณ์ไม่ต้องโทษใคร ว่าน้ำท่วมใหญ่ครั้งนั้นเป็นเพราะคนนั้นคนนี้เพราะคุณนั่นแหละ เก็บไว้ทำไมน้ำในเขื่อนนะ เราพ้นรัฐบาลน้ำเหลือครึ่งเขื่อนตอนนั้นน่ะ แต่เพราะพะวงเรื่องจำนำข้าวกลัวน้ำท่วมไม่มีข้าวมาจำนำกลัวนโยบายไม่เป็นจริงเก็บเก็บน้ำเอาไว้จนล้นจนเกินแล้วปล่อยสุดท้ายบริหารผิดพลาดจนท่วม แต่ที่เขาไม่ช่วยคนจนพี่น้องครับแล้วผมถือว่าหลอกคนจน ห้าพันพี่น้องได้ทุกครัวเพราะเขาวางหลักเกณฑ์ไว้แล้วโดยประชาธิปัตย์เขาไม่กล้ายกเลิก แน่จริงเลิกที่ยิ่งลักษณ์เลิกดิ แต่เงินที่ปอพต้องจ่ายครับ บ้านพังทั้งหลังได้สามหมื่นบ้านพังบางส่วนได้สองหมื่น ยิ่งลักษณ์ไปจ่ายครั้งแรกที่นครสวรรค์ ควักตังถ่ายรูปกันด้วยให้ครัวละสามหมื่น คนทั่วทั้งประเทศที่โดนน้ำท่วมดีใจ บอกรัฐบาลนี้ใจดีมากเลยให้สามหมื่นเอาวะอย่างน้อยกูได้สองหมื่น คนก็ตั้งหน้าตั้งตารอครับพี่น้อง สุดท้ายพี่น้องเป็นไงครับ ประเมินแล้วแทนที่ได้สองหมื่นได้สามร้อย ห้าร้อย เขตปทุมของด็อกเตอร์เกียรติศักดิ์ได้เท่าไหร่รู้เปล่าบ้านท่วมข้างหลังมันให้ค่ากลอนประตูพังสิบห้าบาท ชาวบ้านร้องเรียนที่ปทุมปิดถนนประท้วง เพราะเดือดร้อน รัฐบาลชุดนี้จัดการยังไงกับคนจนที่ถูกน้ำท่วมหมดตัวครับส่งตำรวจไปจับศาลตัดสินขังคุกพี่น้อง นี่เหรอช่วยคนจน ที่อยุธยา เครือข่ายนักการเมืองใกล้ชิดรัฐบาลพวกท้องถิ่นประเมินได้กันเป็นพันเป็นหมื่นบางคนหมื่นกว่าสองหมื่น กลุ่มเสื้อแดงที่เคยเชียร์เขาที่มานั่งวันนี้บางคนตอบผมได้ใช่ไหมครับว่าท่านไม่ใกล้ชิดนักการเมืองไม่ยอมเป็นสมุนเขาให้สามร้อย แล้วไหนบอกดูแลคนจนไหนบอกช่วยคนจนไหนบอกเท่าเทียมวันนี้ความจริงปรากฏแล้ว สิ่งที่คุณด่าประชาธิปัตย์สองมาตรฐานไม่จริงคุณนั่นแหละสองมาตรฐานตัวจริง แล้วผมนี่คือคนเสนอในสภา บอกน้ำท่วมปีห้าสี่ใหญ่สุดทำไมรัฐบาลนี้จ่ายให้คนที่ไปชุมนุมตายเจ็ดล้านเจ็บได้กันสามสี่ล้านทำไมให้คนจนคนละสองหมื่นทุกหลังไม่ได้ นี่ถ้าพ่อเป็นรัฐบาลอยู่ตอนปีห้าสี่ท่วมใหญ่ขนาดนี้อนุมัติให้หมดเลย เท่านี้แหละครับที่ผมจะบอกกับพี่น้อง แล้วหลังจากเวทีนี้เป็นต้นไป ใครก็ตามที่เห็นความจริงมาเป็นพวกกับเรา พวกเรา คือคนไทย ที่รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์และรักแผ่นดินนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง อย่าไปหลงกลอย่าไปหลงคารม มาขัดแย้งแตกแยกกันเอง อย่าปล่อยให้เขานั่งหัวเราะมีความสุขอยู่เมืองนอก แล้วส่งพวกคุณมาเที่ยวรบกับคนนั้นคนนี้แล้วเขาทอดทิ้งไม่ดูแลคุณ กลับมาเป็นประชาชนคนไทยที่รักความจริงเถอะครับขอบพระคุณครับพี่น้องครับ
ค่ะ